ไม่ใช่หน้าที่ของพระอย่างเดียว เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของทุกๆคน แต่จะพูดใช้คำว่าหน้าที่ก็อาจจะ ไม่ค่อยถูกนักนะ ไม่ถูกตรงที่ว่าคนอาจจะคิดว่า เป็นภาระเป็นหน้าที่ แต่ควรจะมองว่าการภาวนานี่เป็นโชคเป็นลาภเป็นโอกาส มากกว่า ใครทำ คนนั้นก็ได้ใครไม่ทำคนนั้นก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพระ หรือว่าจะเป็น ญาติโยมก็แล้วแต่นะ มีโยมท่านหนึ่งที่รู้จักกันเป็นผู้ที่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรม ลาออกจาก ที่ทำงานแล้วก็ไปสร้าง สวนป่าอยู่ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นที่ปฏิบัติธรรม ไม่ได้ทำงานอะไรนะ ปลูกต้นไม้ปลูกผัก แล้วก็มีศาลา เอาไว้สวดมนต์ทำวัด เช้าทำวัดเย็น มีบ้านแล้วก็มีโรงครัวแล้วก็มีกุฏิพระ เวลา พระกรรมฐานผ่านไปผ่านมา ก็นิมนต์ให้ไป จำวัด แล้วก็แสดงธรรมโปรด ได้ช่วยเหลือพระช่วยเหลือครูบาอาจารย์ได้เป็นที่พักระหว่างทางขึ้นเหนือล่องใต้ แต่ในส่วนของการปฏิบัติธรรมโยมก็ ประพฤติปฏิบัติมาอยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะ การที่ อยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกก็เป็นธรรมดาที่ต้องมี เรื่องราวนะ ความสุขความทุกข์ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่เมื่อปฏิบัติธรรมก็ทำให้สามารถ มองเห็นจิตใจของตัวเองได้แล้วก็ ข้ามผ่านความโศกความทุกข์ ความปริเทวนาความไม่ได้ดั่งใจปรารถนาไปได้ เราเราท่านท่านนี้ไม่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง รอให้มีความโศกความเศร้าความปริเทวนาก่อน การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างเสบียง ให้กับตัวเรานะ เสบียงในที่นี้ก็คือนำพา จิตใจเราให้ไปถึงความสุขสงบหรือว่า สุคติ โดยเฉพาะสุคติสูงสุดก็คือความพ้นทุกข์ ความไม่ต้องเกิดอีกเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว จิตใจของเราก็จะห่อหุ้มไปด้วย กิเลสความโลภความโกรธความหลง ความโลภความโลภเราก็รู้หน้าตามันเป็นยังไงความอยากได้ของคนอื่นเขา เขาก็เรียกว่าความโลภ ความโกรธเราก็รู้หน้าตาเป็นยังไงเวลาเราไม่พอใจ มีจิตใจที่มันรุ่มร้อนมีจิตใจที่มัน ก่อไปด้วยโทสะ มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ความโลภมันก็มีอาการที่จะชักเข้าหาตัวเอง ความโกรธมันก็มีอาการที่จะผลักออกไปจากตัวเอง อันนี้เป็นลักษณะ ทางสภาวะธรรมทางจิตใจ แต่ความหลงล่ะ ในมุมของความโลภก็คือความหลงตัวหนึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ ในมุมของความโลภก็คือความหลงตัวหนึ่ง หลงโลภ ในมุมของความโกรธก็คือตัวหลงตัวหนึ่ง คือหลงโกรธ แต่ความหลงที่เป็นความหลงในตัวมันเองก็ เป็นความหลงที่หลงยึด หลงยึดถือในอัตตาตัวตน อัตตานุทิฏฐิ หลงความเป็นตัวกูของกู หรือหลงไปในสิ่งที่ไม่สวยงามว่าสวยงาม รูปร่างกายเรานี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ที่มัน รอแต่วันเน่าแตกสลายไป เมื่อพิจารณาไปก็จะเห็นว่า มันมีแต่น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง เรานี่มองกระจกนี่เราจะเห็นเลยว่าเราแก่ลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน น่าจะมีคาถาว่าวันนี้ฉันแก่ที่สุด วันนี้ฉันแก่ที่สุดก็คือตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยมีวันไหนแก่เท่าวันนี้แล้ว นี่คือสอนตัวเองโดยโดยปกติของอาตมาภาพก็มักจะสอนตัวเองอย่างนี้ เพื่อให้เกิดความไม่ประมาทว่าแหมตั้งแต่เกิดมานี่ ไม่เคยมีวันไหนที่แก่ที่สุดเท่าวันนี้แล้ว แล้วก็ทุกวินาทีนี้ จะได้ใจเราจะได้ไม่หลงไป มองไปก็เห็น ผม งอก หนังเหี่ยว หรือว่าแม้กระทั่งมันยังไม่ ไม่แปรสภาพไปก็นั่งสมาธิแล้วก็สามารถพิจารณาได้ ฟันนี่มันก็ค่อยๆห่างกันไป ค่อยๆเหลืองไป ค่อยๆหลุดไป ผิวหนังก็ค่อยๆเหี่ยวไป ผมก็ค่อยๆ งอกไป มองไปข้างในก็มีแต่น้ำเลือดน้ำเหลือง ตับไตไส้พุง เอ็นกระดูก กระดูกสันหลัง กระดูกซี่โครง ลูกตา ลูกกระเดือกลิ้น น้ำมูด น้ำคูด อาหารใหม่อาหารเก่า ไส้ใหญ่ไส้เล็ก ตับไตไส้พุง ดูแล้วไม่เป็นของสวยงาม ของเจริญหูเจริญตาเลย ไม่เป็นของสวยงามเลย เป็นแต่ ก้อนธาตุก้อนขันธ์ที่มันเคลื่อนไหวของมันเป็น เป็นไปอย่างนั้น อันนี้ก็เรียกว่า จะได้คลายนะ ความหลง หลงตัวเนี้ยมันก็เป็นหลง ที่เป็นหลงในวัตถุที่เป็นธาตุวัตถุก็คือร่างกาย รูปร่างกายของเรานั่นแหละ เมื่อเช้านี้อ่านบทประพันธ์ ของเป็นบทพระธรรมเทศนาของ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าสมเด็จพระญาณสังวร หรือว่าพระนามใหม่ก็คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวชิรญาณสังวร ท่านกล่าวถึงคำว่าเมาใจ อ่านเพียงแค่หัวข้อเท่านี้ว่าเมาใจ ก็ทำให้เข้าใจอะไรในหลายๆอย่างว่าเออใช่ มนุษย์เราเนี่ยเมาใจ ไอ้ที่เรา หลงไหลในธาตุขันธ์ร่างกายตัวตนของเราก็เพราะใจเรามันปรุงไป ก็เรียกว่าเมาใจ ท่านกล่าวไปถึงบทประพันธ์ของสุนทรภู่ว่า อันเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน แต่ในบทประพันธ์นั้นสุนทรภู่ก็ พูดถึงเรื่องของเมาเหล้าก่อน เรื่องของความรักเรื่องของเมาเหล้าก่อน แต่การที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าท่านตัดมาในส่วนที่ว่า อันเมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนนี้ ทำให้เราไม่ได้ มองคิดว่าคนเราในโลกนี้เมาเหล้าอย่างเดียว คนเราในโลกนี้ก็เมาไปในจิตใจที่มันปรุงแต่ง หลงไปในจิตใจของเรานั่นแหละ หรือว่าถ้าจะอ้างอิงในพุทธศาสนสุภาษิตก็จะต้องบอกว่า ในในในบทพระบาลีก็ต้องบอกว่า โมหะ คือความหลง คือความเมา ความหลงที่มันห่อหุ้มจิตใจลึกลงไปก็เป็นอวิชชานั่นแหละ ถ้าเกิดว่าจะลึกลงไปในนั้นก็เป็นอวิชชาเป็นต้นเหตุ ต้นเหง้าข้อมูลของเหตุปัจจัยที่มันเกิดความ ปรุงแต่งเกิดความหลงในใจในหลัก ปฏิจจสมุปบาท แล้วก็เป็นหลักของอิทัปปัจจยตาเป็นเพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงมี ถ้าเหตุนี้ดับเหตุนี้ก็ดับ อวิชชาดับความหลงต่างๆก็ดับไปด้วย นั้นคนเราเนี่ย คำว่าเมาใจเนี่ย เราจะไม่เห็นเลยว่าเราเมาใจถ้าเราไม่สังเกต ในจิตใจตัวเรา เช่นเรามองกระจกแล้วเราเห็นว่าเรา แก่เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ปฏิกูลโสโครกเป็นของไม่สวยไม่งาม เรียกว่าเรา มีการมองที่มัน แปรแปรแปรเปลี่ยนไป แปรปรวนไปจากความเป็นจริงเรียกว่าวิปลาส เห็นของ ไม่สวยว่าเป็นของสวยเนี่ย พอพอเราเห็นพิจารณาไปแล้วอ๋อนี่เราเมาไป เมากายตัวเราเมาใจตัวเรา เดี๋ยวก็หลงชื่นชมแต่ รูปร่างกายของตัวเรา ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่าเพราะว่าเรา หลงยึดหลงถือหลงชื่นชมร่างกายตัวเราว่าหล่อว่าสวยนั่นแหละ เราจึงไปหลงชื่นชมร่างกายของคนอื่น แต่ถ้าเราพิจารณาร่างกายของตัวเราได้แล้วนะ เรามองร่างกายของคนอื่นเป็นหมื่นแสนเป็นร้อยพัน เราก็ไม่หลง ถ้าเรามองเราเข้าใจเออ ร่างกายของตัวเราเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ร่างกายของตัวเรามันก็ ไม่เห็นน่ายึดถือไม่น่าชื่นชมอะไรเลยนะ มองแจ่มแจ้ง ทะลุปรุโปร่งซ้ายขวาหน้าหลังทุกแง่ทุกมุม ละเอียดหยาบจนไปมองไปถึงขนาดว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามันจะเป็นอย่างนี้ เรามองแล้วถ้าเกิดใจมันเกิดความยอมรับ ใจเกิดความยอมรับใจเกิด การเข้าใจความเป็นจริง เกิดความคลาย ต้องมองแล้วเกิดความคลายความวางความยึดมั่นถือมั่นยึดถือ อันนี้เรียกว่า อันนี้ได้ผล เราก็จะมองร่างกายคนอื่นก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามองแล้วยังไม่ทะลุปุโปร่งยังไม่ค่อยจะยอมรับความเป็นจริง ยัง มีใจลึกๆว่ามันก็ยังสวยยังหล่ออยู่นะยังชอบอยู่นะเป็นของเราอยู่นะ เราสวยกว่าเขาเราหล่อกว่าเขาอีกอะไร หนุ่มสาวกว่าเขาอีก ใจมันก็ยังไม่เกิดปัญญา ยังเกิดยังเกิดความยึดถือยังแก้ความยึดถือไม่ได้ พอไปมองคนอื่นมันก็ยังเห็นเขา ดียังสวยเพราะว่ามัน มีต้นเหง้าข้อมูลมาจากความหลงของตัวเราก่อน ท่านจึงเรียกวิปลาส มองเห็นของไม่สวยว่าเป็นของสวยนะ มองเห็นของไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยงนะ มองเห็นของที่มันไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยงนะพระอาจารย์สุชาติ อภิชาโตวัดญาณสังวรารามนะ ท่านท่านท่านเทศเอาไว้นะ ของอะไรที่มันอยู่กับเราเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้ถาวรเลยนะ เราไปหลงยึดหลงถือมัน วันใดวันหนึ่ง เราก็ต้องจากมันไป ความหลงนั้นจึงเป็นสิ่งที่ห่อหุ้มจิตใจ จิตใจมนุษย์สัตวโลกจึงบอกว่า อัน เมาใจนี้นะ ประจำทุกค่ำคืน งั้นผู้หัดประพฤติปฏิบัติก็คือต้องหัดสละหัดปล่อยหัดวาง เหมือนโยมที่อาตมาภาพพูดให้ฟังนะ สร้างบ้านอยู่ในสวนแล้วก็ นั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนาตอนเช้าตื่นมาทำวัดเช้า ทำอาหารไปใส่บาตร กลับมากวาดสวน แล้วก็ดูแลต้นไม้ แล้วก็เดินจงกรมฟังธรรมะ มีเวลาพักก็พัก ตื่นขึ้นมาก็ดูแลสวนเดินจงกรมนั่งสมาธิสองคนสามีภรรยา ตอนเย็นก็พากันทำวัดเย็น ไหว้พระสวดมนต์ เป็นความสุขที่เรียกว่าเป็นความสงบ โยมที่ ประพฤติตั้งใจประพฤติปฏิบัติสงบ ดีไม่ดี ก็อาจจะสงบกว่าพระที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติด้วยซ้ำ พระที่ ไปมัวแต่หลง หลงโลก หลงโลกหลง โลกธรรมต่างๆ ก็ไม่สู้กับโยมที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ งั้นเรามาประพฤติปฏิบัติกันเถิด จะเห็นได้ว่าโยมเขาก็ยังทิ้ง ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจ หน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความสะดวกสบาย ทิ้งของพลุงพลังนะ หลวงปู่มั่นบอกว่า นะเป็นพระหรือว่าเป็นผู้ปฏิบัติ อย่าทำตัวนะพลุงพลัง ก็คืออย่าทำตัว ห่วงหน้าพะวงหลัง เหมือนอย่างที่โยม ที่บอกว่าโยมไปปฏิบัติธรรมนะ ออกจากที่ทำงานขายบ้าน ลาออกจากที่ทำงานไปประพฤติปฏิบัติธรรม เหมือนกันนะ ทำตัวคล้ายๆเหมือนพระธุดงค์เลยนะ พระธุดงค์นะถ้าเราอ่านหนังสือตามรอยโพธิญาณจะมีหน้าหนึ่งบอกว่า พระธุดงค์ทำตัวเหมือนนกน้อย ไปไหนก็ไป ไปแต่ตัวเหมือนนกน้อย เพราะว่าทรัพย์ก็คือทรัพย์ภายใน ทำตัวเหมือนนกน้อยมีอิสระ จะไปไหนจะขึ้นขึ้นเขาขึ้นถ้ำไปป่าเข้าเมืองออกออกเมืองออกนอกหมู่บ้านอะไรก็ มีแต่อะไรมีแต่ผ้าไตรจีวรมีแต่บาตร มีแต่บริขารมีแต่กรดแต่บาตรเท่านั้นแหละแค่นี้ก็ ชีวิตก็อยู่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนอย่างที่ท่านพระอาจารย์สุชาติท่านบอกว่า ข้าวของอะไรถ้าเรา ไปหลงไปยึดติด ไปหลงไปยึดติดนะสุดท้ายแล้วมันก็แปรปรวนไป ไม่ได้เป็นของเราแท้จริง สิ่งที่มันคิดว่าทำทำให้เราคิดว่าเป็น ของเหล่านั้นเป็นของเราแท้จริงก็คืออะไร ย้อนกลับมาที่ความหลงนั่นแหละ เมาใจนั่นแหละ เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน เมาใจเราก็คิดว่าหลงวัตถุสิ่งของอันนี้เป็นของเรา มันปรุงมันแต่ง จิตเราเนี่ยมันปรุงมันแต่ง จิตที่ปรุงแต่งอย่างนี้เรียกว่า เป็นเครื่องขวางกั้น คุณงามความดี ในทางพุทธศาสนาเรียกว่ามาร มารคือเครื่องขวางกั้น คุณงามความดี ท่านแบ่งเป็นหมวดว่า เป็นห้าอย่างหนึ่ง กิเลสมาร มารก็คือกิเลสความรักโลภโกรธหลงกิเลส เราอยากจะทำความดีทำจิตให้สงบก็อ๋อมีความโกรธขึ้นมาแล้ว เป็นกิเลสมารมีความโลภขึ้นมานะก็เป็นกิเลสมาร ขันธมารร่างกายขันธมาร ขันธมาร จะนั่งสมาธิอ่านั่งไม่ได้แล้ว มัน มันธาตุขันธ์มันไม่ไหว แข้งขามันไม่ไหว เจ็บป่วยแล้ว อะไรแล้วก็จะเดินจงกรมก็ไม่ได้ ก็เรียกขันธมาร นะเราเราท่านท่านยังแข้งขาดีต้องหัดนั่งสมาธินะ หนุ่มๆสาวๆอย่างนี้มาวัดต้องหัดนั่งสมาธิ มานั่งขัดสมาธิบนพื้น นะไม่ใช่ไป ไปนั่งสบายๆหรือว่าไปเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างนั้นเรียกว่าประมาทอยู่ ฝึกตั้งแต่ยังฝึกได้ เดี๋ยวขันธมารมาแล้วเดี๋ยวนั่งไม่ได้ภาวนาไม่ได้แล้ว ต้องนอน นอนพะงาบพะงาบอยู่นะ ป่าก็มีท่อออกซิเจนท่ออาหารอยู่ ก็รำคาญแล้วไม่รู้จะภาวนาได้หรือไม่ได้ กำหนดแยกจิตออกจาก ความทุกข์ได้หรือเปล่ากำหนดแยกจิตออกจากความยึดถือในวัตถุสิ่งของได้ไหม ห่วงบ้านห่วงช่องห่วงลูกห่วงหลานไหม ห่วงร่างกายไหมเจ็บปวดแล้วจิตจะตกไหม เนี่ยเป็นขันธมาร หนึ่งกิเลสมารสองขันธมาร สาม อภิ สังขารมาร มารคือความนึกคิดความคิดปรุงแต่งความนึกคิด ทำให้เราไปทำชั่ว คิดอย่างนี้แล้วมันก็เลยทำชั่ว เช่นตามข่าวอย่างเช่นว่า อย่างที่ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟัง บางทีเป็น เขาให้เป็นบุรุษพยาบาลไปดูแลคนป่วย คนป่วยนอนติดเตียงเห็นคนป่วยนอนติดเตียงอยู่เอ๊ะ อย่างนี้เขาเป็นทุกข์ ไปปิดออกซิเจนเลยดีกว่าเขาจะได้ ตายตายไปจะได้พ้น จากสภาพนี้นี่อย่างเงี้ยความคิดปรุงแต่งอย่างเงี้ยเป็นขันธมารทำให้เรากลับกลายเป็นว่าเราจะได้ช่วยเหลือเขากลับกลายเป็นว่าเราไปทำบาปทำกรรม ในตอนนั้นเราก็ต้องเป็นหน้าที่เราพิจารณาเป็นธรรมะไปว่าสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม เราก็ดูแลเขาไปเราก็ได้ได้ทำหน้าที่ได้ทำบุญกุศล แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเราไปทำอย่างนั้นก็ ไม่ถูกต้อง แล้วก็มัจจุมาร มัจจุมารมารก็คือความตาย บางทีคน คนจะไปรับปริญญาอ้าวไปฉลองอ้าวตายซะก่อนแล้ว บางทีคนจะบวช เตรียมเครื่องบริขารจะบวชเอาไม่ทันเอาตายซะก่อนแล้วเห็นไหม มาขวางกั้นคุณงามความดี มัจจุมารคือความตาย งั้นจะทำความดีอะไรท่านจึงบอกว่าทำความดีอะไรถ้าพร้อมแล้วก็ รีบทำเสีย ความตายเนี่ยมันก็ ไม่เข้าใครออกใครนะบางที ปุ๊บปั๊บมาอายุสิบสี่ สิบห้าซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปตายก็มี ไม่ทันได้ทำความดีก่อน ห้าเทวปุตตมารมารคือ เทพบุตรคือมารที่ ที่เป็น บุคคลที่เป็นอีกภพภูมิหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณาไปก็อาทิเช่นตอนที่พระพุทธองค์ จะเสด็จออกบวช ก็มีเทวปุตตมาร เป็นพญาปรนิมิตวสวัตตีนะ มาทูลขอไม่ให้บวชอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าพระองค์ก็ทรงข้ามผ่านมารไปได้ ทรงให้เห็น ถึงพระโพธิญาณ ที่เป็นคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ทั้งกับพระองค์เองในระยะสูงในระยะสูงสุด และก็กับสัตวโลกจึงเสด็จออกบวช มารตัวนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรพระองค์ได้ อย่าว่าแต่มารตัวนี้เลยมารอื่นๆก็ไม่สามารถทำอะไร พระองค์ได้นะจึงเป็นผู้ชนะมาร สูงสุด ทั้งห้านะ ปัญจมาเรชิโนนาโถ พระพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทรงชนะมารทั้งห้า คาถาหลวงปู่มั่น ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา ปัญจมาเรชิโนนาโถก็คือพระพุทธองค์ทรงเป็นนาถะนาโถนาถะ ทรงเป็นที่พึ่งของสัตวโลก ทรงชนะมารทั้งห้าปัญจมาเรชิโน ทรงชนะมารทั้งห้า ปัตโตสัมโพธิมุตตมังปัตตะนะทรงถึงแล้วสัมโพธิมุตตมัง ทรงถึงแล้วซึ่งความพ้นทุกข์โดยพระโพธิญาณอย่างสูงสุด นี้แปลรวบรวบความ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสสิจตุก็แปลว่าสี่สัจจะ ก็อริยสัจสี่ปกาเสสิประกาศ เสสิทรงประกาศแล้ว ทรงประกาศแล้วซึ่งอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ธรรมจักกังปวัตตยิทรง หมุนกงล้อแห่งพระธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา ด้วยเดชนี้ ด้วยเดชแห่งสัจจวาจานี้เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยเดชแห่งสัจจวาจานี้ โหตุจงมีโหตุเมจงมีแก่ข้าพเจ้า โหตุเม สัพพทาเอเตนะสัจวัชเชนะโห โสถิเตโสถิเมโหตุสัพพทาโสถิความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ข้าพเจ้าสัพพทา ทุกการ ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ แต่การอาราธนาพระคุณอย่างนี้ก็เป็น <coughs> ศรัทธาในการที่เราระลึกถึง ในพระคุณของท่าน แต่เราจะต้องมีศรัทธา ที่จะปฏิบัติตาม พระธรรมจักรของท่านด้วย เรามองไปที่จิตใจของเรา เราต้องพิจารณาว่าเรามีความหลงอะไรอยู่บ้าง อย่างที่บอกไว้แล้วว่าหลงรูป หลงร่างกาย หลงวัตถุสิ่งของ หลงโลกธรรม หลงกิเลส หลงโลกธรรม ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาสุขทุกข์ มันจะเห็นไปในจิตใจของเรา ในแต่ละวัน ในแต่ละวินาที ในแต่ละเวลานะ มันหลงไม่เหมือนกัน ไปดูข่าวก็ หลงไปในอารมณ์ปรุงแต่งข่าว ถ้าไม่หลงก็คือว่าเอาแต่ข้อมูลข่าวสาร เอาแต่ information อย่าไปเอาอารมณ์ อย่าไปเอา emotion อย่าไปเอาอารมณ์ มาทำให้เกิดความปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งความทุกข์ในใจ เอาแต่ข้อมูลมาป้องกัน มารักษาเนื้อรักษาตัว อย่าไปเอาอารมณ์ความหม่นหมอง ความเครียด ความกลัว ความตื่นตระหนกเอามา ข่าว เสพข่าวเพื่อให้รู้ ก็เป็นมรรค คือหนทางที่จะแก้ทุกข์ เสพ เสพข่าวแล้วไปหลง มันก็เป็นนิโรธ เอ่อ มันก็เป็นสมุทัย มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะมันหลงอารมณ์ ก็ต้องไปสังเกตจิตใจของเรา นั่นแหละ อย่างที่ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าท่านบอกนั่นแหละ หลงใจ คนเรามักจะหลงใจ หรืออย่างที่สุนทรภู่ท่านบอกนะ อันเมาใจ นี้ประจำทุกค่ำคืน ก็ เมาเหล้าก็ยังหายได้ เมาใจก็ต้องหายได้ นะ ด้วยสติปัญญาของเราพิจารณาเอาเอง เอาวันนี้โยมมาทำบุญก็อนุโมทนา มีความสุขความเจริญ อย่าเป็นผู้หลงใจกันนะ เอาเจริญพร นี่มีสังฆทานไหม อ่ะ นิมนต์พระรับ อันนี้เป็นเทียนพรรษาคู่แรกของพรรษานี้เลยนะเนี่ย ใครถวาย อนุโมทนานะ ก็เทียนถ้าเกิดว่าต่อไปมีคนถวายก็ ใช้ที่วัดเหลือแล้วเราก็จะแบ่งไปถวายให้วัด ที่สุพรรณบุรีที่ท่านกำลังสร้าง สร้างที่พักสงฆ์ยังไม่มีไฟฟ้า คราวที่แล้วก็ไปถวายท่านส่วนหนึ่ง ก็แจ้งเอาไว้กับญาติโยม วันนี้ก็หลังจาก ฉันแล้วก็หลวงตา หลวงตาก็จะเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกัน ไปจำพรรษา ปีนี้ ที่นู่นก็ขอพระ ไปช่วยดูแล อยู่ที่อำเภอเมืองนะ บริเวณนั้นเรียกว่าบ้านโพตะวันตก มีญาติโยม เป็นตระกูลของท่านเจ้าพญาธรรมสโรช สร้างธรรมสถานธรรมสโรช เอ่อถวายหลวงพ่อชัยรัตน์ที่ประจวบ แล้วก็แต่ว่าปีนี้ก็ไม่มีพระ ก็เลยขอความอนุเคราะห์ทางเรา ก็เลยจะส่งให้หลวงตาที่อยู่กับเรามาครบ หกปีแล้วก็ ลอง อยู่วิเวกภาวนาบ้าง ก็วันนี้หลังฉัน หลังฉันแล้วหลวงตาก็จะเดินทางไปสุพรรณบุรี เราก็เดี๋ยวรอให้ สถานการณ์ต่างๆสงบสักนิดหนึ่งก็จะเดินทางไปเหมือนกันไปดู ก็เคยพาไปดูแล้วพาไปดูทั้งพระในวัดเนี่ย ทุกคนก็เคยไปเห็นไปดูแล้ว ทั้งวัดที่กำลังสร้างของพระรุ่นน้อง อยู่อำเภออู่ทอง แล้วก็ที่ธรรมสโรชนี่ก็ที่อำเภอเมือง ก็เป็นที่ที่ จริงๆแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านแต่ก็สงบดี มีศาลามีกุฏิมีบึงบัวมีอะไรต่างๆก็ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป ลำบาก ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วไม่ไม่ต้องไปสร้างไม่ต้องไปอะไรแล้วเขาทำให้เสร็จสรรพ ศาลา สองชั้น ติดแอร์ โอ้ไฮโซกว่าที่นี่อีก ก็วันนี้หลวงตาก็เดินทางใครหลังฉันใครจะลาหลวงตาก็เชิญนะลาหลวงตา อ่ะวันนี้รับพรกันนะโยมนะ